สวัสดีครับ ผมธนพันธ์เชียงสากุล วันนี้จะมาสอนเรื่องการเกิดของวรรณคดีไทยนะครับ โดยมีหลักๆอยู่ก็คือวรรณคดีไทยเกิดจาก คนในอดีตนะครับ จะบันทึกเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในอดีตเพื่อให้คนรุ่นหลังอย่างเรานะครับ ได้ทราบถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น ก็จะเขียนเป็นแต่งเป็นวรรณคดีไว้นะครับ เป็นบทกลอนบ้างนะครับ แล้วก็เกิดจากการจะสอนศาสนาแก่ประชาชนในอดีตนะครับ ก็จะเช่นก็เขียนเรื่องนรกสวรรค์ เรื่องบาปบุญขึ้นมานะครับ เพื่อสั่งสอน แล้วก็เกิดจากการจะสรรเสริญพระมหากษัตริย์ เช่นพระมหากษัตริย์ทำศึกสงคราม หรือรบชนะมา ก็จะแต่งเป็นบทกลอนการขับเสภา ต่างๆขึ้นมา เพื่อใช้สรรเสริญในงานพิธีครับ แล้วก็เกิดจากความรักนะครับ เกิดจากความรู้สึก ของส่วนของคนที่แต่งนะครับ ครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอ การเกิดของวรรณคดีไทยเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ